สวัสดีค่ะ รายการมาดามตามมาแซวสัปดาห์นี้มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์คนไหนกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่สาวสวยสดใสคนนี้กันเลยค่ะ เก๋ไก๋สไลเดอร์หรือว่าเก๋ไก๋ณัฐธิชานั่นเองค่ะ นางเอกหน้าใหม่แห่งช่องสามค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว แอบแง้มข่าวดีว่ากำลังซุ่มทำโปรเจกต์กับเพื่อนซี้หลายคนนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังเผยอีกค่ะว่าอดีตหวานใจอย่างสไปซ์ค่ะ ได้มีสายตรงโทรมาหา เพื่อที่จะขอโทษขอโพยกันนั่นเองค่ะ ซึ่งเก๋ไก๋เนี่ยเขาก็เผยว่าต่างฝ่ายต่างขอโทษกันและได้มีการบอกเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตในช่วงที่ผ่านมาอีกด้วยอ่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
สนิทเออ
ไปไป
เออ
จบ แค่นั้นแหละ เอส พี ดี
ก็ไม่ถึงอยู่ไง
เขาโทรเขาเขาโทรคุยกับคุณฝ้ายพี่ฝ้ายนะคะแล้วก็โทรมาเหมือนแบบว่า
อ่าอ่า
แค่นั้นแล้วก็เหมือนตอนนั้นก็อยู่พอดีแล้วก็เลย เออโอเคคุยนิดเดียวอะไรเงี้ย
อืมเห็นไหมทำงานร่วมกัน
จะกลับมา
จะมีโอกาสไหม เออ
คุยอยู่นะคะ ตอนนี้คุยอยู่นะ
ไม่ผิดเลยพูดเลยพูดได้เลย
<coughs> พูดได้เหรอ
พูดไปแล้วพูดไปแล้วไม่ได้พูดได้เลยพูดไปแล้ว
อยากทำลูกอมจะทำลูกอมกำลังทำลูกอมค่ะ
อ่า อ๋อคือทำด้วยกันเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวคุยก่อน <laughs> คือคุยกับเอ่อมีแบบว่าเพื่อนๆ หลาย ๆ คนแต่ว่าดูว่าเขาจะจอยไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
คือตอนนี้คือเก๋เป็น ซี อี โอ หลักก็คือมีทำร่วมร่วมร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็แบบมีพี่ๆ
อ่า
ที่เขาให้คำแนะนำหรืออะไรเงี้ย ก็มีร่วมร่วมหุ้นด้วย
ไหม
ทำหนูว่าทำเดี๋ยวเขาก็มาซ่าด้วยกันนี่แหละ
อุ้ย
ถ้าไม่ซ่าเราก็ซ่าคนเดียวไปก่อนไอ้ยา
มีคนจีบมั้ยมีคนจีบมั้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรือรอใครหรือเปล่า อุ้ย
เราอะชอบไปจีบเขา เราอะไรอย่างเงี้ย
เข้าเพลงอีกแล้วเหรอ
กดไลค์
อีกแล้วเหรอ
รัวๆให้พี่
ก็เรียกได้ว่าน่ารักเหมือนดังเคยจริงๆค่ะสำหรับสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์มีน่าล่ะแฟนคลับถึงโดนเธอตกเข้าเต็มๆค่ะอาปิดท้ายด้วยหนุ่มสุดฮอตคนนี้ค่ะ อย่างหนุ่มตรีภรภัทรค่ะ ที่ล่าสุดเขาได้มีการออกมาเผยโมเมนต์สุดหวานในงานเลี้ยงปิดกล้องระหว่างแม่แอฟทักษอรนางเอกของหนุ่มตรีค่ะ พร้อมกับหนุ่มนนกุลที่ไปดูแลแม่แอฟถึงงานเลี้ยงนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในงานเลี้ยงเราก็ได้เห็นคลิปไวรัลต่างๆออกมาค่ะ ได้มีโมเมนต์สุดหวานระหว่างแม่แอฟกับหนุ่มนนกุล ซึ่งบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือหนุ่มตรีค่ะ เขาก็เลยได้มีการออกมาเล่าถึงโมเมนต์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังหนุ่มตรีกันเลยค่ะ
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าแม่หวานมากเราอยู่ในงานเป็นยังไงบ้างคะ
แม่หวานมาก หมายถึงตาหวาน
อ๋อหวานนนกุลด้วย
อ๋อก็ปกตินะครับ ผมว่ามันก็ปกตินนกุลก็เขาเป็นรุ่นน้องผมที่โรงเรียนด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นปกติอยู่แล้ว ผมว่าถามว่าหวานไหมก็ผมว่ามอพอเหมาะพอควรครับ ภาพอาจจะดูหวานมากอะไรเงี้ย แต่เขาก็ให้เกียรติพี่แอฟอะไรเงี้ยว่าให้พี่แอฟสนุก enjoy กับสถานการณ์นั้นอะไรเงี้ยครับมากกว่า วันปิดกล้องเราก็เห็นอยู่เป็นบิงซู คลายร้อนก็หวานเชียว <laughs> ทั้งบิงซูทั้งรถเลย
ก็เรียกได้ว่าหวานมากๆอย่างที่หนุ่มตรี confirm เลยแหละค่ะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่นี้เขาหวานกันมากจริงๆ คู่ระหว่างแม่แอฟและก็หนุ่มนนกุลนั่นเองค่ะอ่ะ เอาเป็นว่ายังไงเนี่ยแล้วถ้ามีเรื่องราวความน่ารักความหวานความฮาของซุปตาร์ในวงการบันเทิงคนไหน ออกมาให้อัปเดตอีกทางมาดามตามมาแซวจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์ทุกๆคนกันเลยจ้า